เดี๋ยว
โอ้ เราไปดูห้อง
ตื่นเต้นไม่หาย
แต่ละห้องว่า
อ่ะ
ชื่อเป็นยังไงกล้องเปิดกันไหมอ่า
เรียบร้อยไหม อ่า
เราไปดูห้องที่ หนึ่งครับ
ค่ะ ห้องหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะโอ้โหโบกไม้โบกมือกันหน่อยห้องหนึ่งโอ้โหพร้อมมากพร้อมมา
บอกไม้บอกมือหน่อยครับห้องหนึ่ ง นะครับ
กโอเค
mini heart หน่อยฮะ mini heart เอ
เย้โบกไม้โบกมือนี่แสดงถึงความพร้อมมาก
ใช่ครับ
กติกาของเราเน้นย้ำนะคะสำคัญมากๆเลยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการแข่งขันจะต้องมีด้วยกันสองเครื่องนะคะหนึ่งเครื่องสำหรับการเข้าซูมทุกท่านเข้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ เยี่ยม
เปิดกล้องสำคัญสุดเลยนะคะและอุปกรณ์เครื่องที่สองนะคะสำหรับทำข้อสอบ
อืม อันนี้
นะคะเตรียมพร้อมมือถือชาร์จให้เต็มอ่า
ถูก
นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะหากท่านทุจริตในการแข่งขันนะคะจะถูกตัดสิทธิ์คะแนนไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้า สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะมากนะคะอุตส่าห์ทำกันมาแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะข้อมูลที่สอบเนี่ยเราถือว่าเป็นความลับนะคะไม่อนุญาตให้เผยแพร่นะคะเรา
ฮัลโหล สอบแข่งขันครับผม ออนไลน์นะครับ
มันออกของกล้องมันต่ำๆเลยมา
เออ เนี่ยวิธีการนะครับเขาจะส่งข้อสอบมาแล้วก็ให้เรากดที่มือถือนะครับว่าคำตอบคือข้อไหน แบบ มีลุ้นด้วยครับ ใครจะทำได้เร็ว
มือสั่น มือสั่นไม่ได้ครับ
อินเทอร์เน็ตต้องดีด้วย
มือสั่น มือสั่นตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวเราจะดูวิธีการนะครับว่าการทำข้อสอบการแข่งขันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวทางมิสมอเตอร์จะส่ง ข้อสอบเข้ามาในลิงก์ซูมตัวนี้นะครับแล้วเราก็ตอบคำถามในโทรศัพท์ของเรา ใครเร็วที่สุดตอบถูกก็จะได้คะแนนนะครับก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ของเราสองคนยังไม่ติดอันดับอะไรเลยนะครับ <laughs> นะครับ อ่า
โอเคเรายังอยู่ในหมวดคำถามที่สองนะ
อ่าเดี๋ยว
อ่านปุ๊บตอบแน่เลย
เราไปดูคำถามข้อที่
ชิงเลยโดดเลยโดดเลย
คำถามถามว่าสิ่งที่ทำให้ลูกค้า New West Trader มาตัดสินใจซื้อเพราะอะไร
ไม่เห็นว่า คนกันในข้อก็
ค่ะคนที่อยากได้รถที่มีสมรรถนะเช่นเดียวกับ เอส ยู วี
มีช่องอะไรเดียว
หรือสีเขียวเพราะไม่มีกล้องมอง
เนี่ยตัวเขียวเนาะ
นะ
สีเขียวแม่น เขียวสีเขียว
สิบวินาทีสุดท้าย
อืม
อันนี้เราต้องอ่านข้อสอบให้เร็วแล้วก็ตอบ ให้เร็วนะครับไม่ต้องรอให้
ผมอ่านไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องให้พิธีกรอ่านให้นะครับ ช้าเราช้านะครับเราได้คะแนนแค่เจ็ดร้อย
ไปดูเฉลยกันเลยค่ะอาจารย์
ของเราจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าของเราอินเทอร์เน็ตเราจะช้า นะครับ แล้วก็เวลาวิดีโอมาตัวหนังสือมันจะอ่านไม่ออก เราก็อ่านไม่ได้ว่า เขา ข้อสอบเขาว่าอะไรนะครับ เราต้องอาศัย อาศัยอะไรนะ
ฟังทักษะ
ฟังฟังเอานะครับ ต้องฟังเอานะครับ ด้วย
อันนี้คือฟังนะครับ
มันเพราะมันไม่ค่อยชัดอ่านเป็นตัวหนังสือไม่ค่อยออก
นี่คือคะแนนครับสามพันพี่ว่าอะไรแล้ว สามพันเก้า
ได้สามพันเก้า ยังไม่ติดอันดับ
ใช่เพราะว่าในวัยสามสิบสามเก้าเราก็เริ่มเข้าสู่
นะครับ เราอาจจะเสียเปรียบเรื่องอินเทอร์เน็ต อาชีนะของเราขึ้นไปที่สองแล้ว เอ้าของเราที่คำพรมาอีกแล้วเนี่ยเข้ามาห้อง
หนึ่งสองสอง หนึ่งเจ็ด